ถ้าคุณตระหนักรู้ว่ามันมีอยู่ มันก็จะมีอยู่ มันจะทำให้คุณพัฒนาปัญญาขึ้นไปได้เยอะนะ ไอ้การตระหนักรู้ของเรา บางทีไอ้ร่างกายเราเนี่ย เฮ้ย มันมหัศจรรย์ มันมีสติปัญญาอันเฉลียวฉลาดในทุกๆเซลล์ของเราที่มันทำงาน ถ้าเราตระหนักรู้ถึงมัน เราจะรู้เลยว่า เฮ้ย เรานี่มหัศจรรย์สุดๆเลยว่ะ แต่ถ้าเราใช้ชีวิตไม่ตระหนักรู้อะไร เอ้า มันก็มีของมันอย่างนั้น มันก็เป็นของมันอย่างนั้น มันก็จะไม่มีความมหัศจรรย์อะไรเกิดขึ้นกับชีวิตเราเลย มนุษย์เนาะ คิดแบบไหนก็จะได้แบบนั้น กฎแรงดึงดูด เขาบอกว่าถ้าเราคิดอะไร รู้สึกอะไรอย่างเข้มข้น สิ่งนั้นมันจะยิ่งดึงดูดเข้าหาเรา อย่างเราตระหนักรู้ถึงความมหัศจรรย์ในชีวิตเรา มันก็จะมีความมหัศจรรย์เกิดขึ้นมา มันก็ไม่ใช่ว่ามีอะไรเสกปิ้งปังเงินมาหามือหรอก มันก็มีเหตุบังเอิญพ้องผ่านที่ทำให้เราได้รับความโชคดีอยู่บ่อยๆ จากที่เราตระหนักรู้ถึงสิ่งที่มีอยู่ของเรา มันไม่ใช่แค่ร่างกายเรา มันเป็นสถานการณ์ทั่วไปด้วยเช่นกัน เหมือนอย่างครู ครูจะชอบเล่นเกมกับตัวเอง เฮ้ย เดี๋ยวดูซิว่าในแต่ละวันทุกวันจะมีความโชคดีอะไรเกิดขึ้นวะ จะมีเหตุบังเอิญพ้องผ่านอะไรเกิดขึ้นวะ ครูจะมีสมุดอยู่เล่มนะ จดไอ้ที่เหตุบังเอิญพ้องพานกับความโชคดีของครู ในทุกวันตอนสิ้นวันครูจะมาสรุปแล้ววันนี้ครูมีความโชคดีอะไร เฮ้ย แล้วมันก็เห็นทุกวันเลยนะ ความโชคดีของครู เดี๋ยวมีคนเอาอันนู้นมาให้ เอาอันนี้มาให้ เดี๋ยวครูไปได้อันนั้นฟรี เดี๋ยวครูเจอตังค์1บาท 5บาท มันมีความโชคดีเข้ามาอยู่ตลอดเลย คุณลองเอาไปทำนะ สิ่งนี้มันจะทำให้คุณใช้ชีวิตอย่างสนุกไม่เครียด มันก็ไม่ได้เสียหลายไม่ใช่เหรอที่เราจะทำแบบนี้ เราจงตระหนักรู้ในสิ่งที่เรามีก่อน ก่อนที่จะไปไขว่คว้าหาเอาข้างนอก ยิ่งเราอยู่ในการพัฒนาตัวเองเนี่ย โอ้โห มันยิ่งจำเป็นเลยในเรื่องพวกนี้ เหมือนอย่างที่เขาบอก ให้สำนึกรู้คุณในสิ่งที่มีอยู่แล้ว มันก็เข้าคอนเซ็ปต์ที่ครูพูดนี่แหละ ตระหนักรู้ถึงสิ่งที่มีอยู่แล้ว แล้วคุณจะมีมันเพิ่มในตรงนั้น เล่นเกมอย่างที่ครูเล่นเกมได้เลย มันจะทำให้คุณรู้ว่าเฮ้ยชีวิตคุณเนี่ย มันไม่ใช่อยู่คนเดียว มันไม่ใช่ทำอยู่คนเดียวสร้างอยู่คนเดียว มันมีอะไรมาสร้างร่วมกับคุณด้วย มันเหมือนมีสายใยอะไรเกาะกันเล็กๆให้ทุกอย่างมาเชื่อมโยงแล้วมาประจวบเหมาะเกิดกับในชีวิตคุณ บางทีสิ่งที่ดลใจให้เราไปทำนู่นซื้อนี่ มันก็ไปเชื่อมโยงกับคนอื่นด้วยเช่นกัน ดังนั้นครูขอให้คุณใช้ชีวิตอย่างตระหนักรู้ถึงความมหัศจรรย์ของตัวเองเนาะ ในเซลล์ทุกเซลล์ร่างกายของเรา โอ้โห มันฉลาดปราดเปรื่องมาก มันก๊อปปี้ มันถ่ายโอน มันสร้างใหม่ มันตายไป โอ้โห มันมหัศจรรย์จริงๆ ครูขอให้คุณใช้ชีวิตอย่างมหัศจรรย์ ครูขอให้คุณสนุกกับมัน ครูขอให้คุณโชคดีเนาะ จากใจ Kruthanya ค่ะ